วันนี้นิการไปงานหมอฮัวได้ไส้อั่วม้งมาตั้งสองโลแน่ได้แบบเผ็ดหนึ่งโลและแบบไม่เผ็ดหนึ่งโลและก็ยังได้ข้าวใหม่ม้งติดมาสองโลด้วยนะไม่รอช้านิการก็รีบจัดการหุงข้าวใหม่ก่อนเลยอยากกินมานานมากแล้วเพราะข้าวใหม่ม้งจะมีแค่ปีละครั้งเองนะจากนั้นนิการก็มาหั่นไส้อั่วม้งเป็นท่อนๆแบบนี้นิการจะไม่ได้ใส่ถุงมือนะเพราะว่าเราทำกินกันเองอย่าว่ากันนะพอหั่นเสร็จนิการก็จะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนิการตั้งค่าหม้อความร้อนอยู่ที่สองร้อยองศาและเวลาอยู่ที่ยี่สิบห้านาทีระหว่างรอคุณแม่ทำกับข้าวเด็กๆก็มาเล่นกับของเล่นที่เพิ่งได้มาจากงานหมอฮัวนี่แหละจากนั้นไม่นานข้าวที่เราหุงไว้ก็สุกอืมข้าวม้งของเราหอมมากส่วนไส้อั่วม้งของเราก็สุกแล้วเช่นกันหน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะตอนแรกนี่การก็กะว่าจะแอบกินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยให้เด็กๆกินทีหลังที่ไหนได้เด็กๆมาร้องงอแงอยากกินใหญ่เลยมันหอมน่ากินอะเนาะเฮ้ยชีวิตคนเป็นแม่ก็ต้องเสียสละให้ลูกก่อนอะนะงานนี้การป้อนข้าวให้เด็กๆกินก่อนนะบ๊ายบาย
อืม ก็